กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กับเกม Royal casino หรือเกมหารายได้เสริม คือเกมนี้เราสามารถเอาชิปในเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ Wallet ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ Wallet ก็สามารถมาแลกเป็นบัตร True Money ตรงหน้าแลกรางวัลนี้ได้ด้วยนะครับ หน้านี้จะมีบัตร True ให้แลกมากมาย สามารถเอาชิปแลกแทนบัตรตัว R ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาของชิปสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับผม ราคาของชิปเนี่ย 1M หรือ 1 ล้านชิปจะเท่ากับ 100 บาท ส่วน 100,000 ชิปก็จะเท่ากับ 10 บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 19 ล้านชิปก็เท่ากับ 1,900 บาท ส่วนวิธีขายชิปก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่าส่งชิป พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอหน้าแอดมินที่รับซื้อขายชิป แอดมินที่ผมแนะนำให้ทุกคนขายก็คือแอดมินตอง 9 หรือว่าถ้าใครอยากถอนเงินเข้า wallet ก็ให้ไปขายกับแอดมินตอง 5 วิธีขายก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงรูปไลน์ และให้ทุกคนอ่านรายละเอียดที่เขาเขียนบอก และก็บอกเขาไปว่าเราจะขายชิป พอเขาตอบแล้วก็กลับมาที่หน้าเกมเหมือนเดิมเพื่อทำการส่งชิปไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงที่กล่องของขวัญเพื่อจะส่งชิปไปให้เขา แล้วก็ให้ทุกคนใส่จำนวนชิปที่ต้องการจะขาย พอส่งเสร็จก็ให้ทุกคนไปที่บันทึกการส่งเพื่อจะแคปหลักฐานยืนยันส่งไปให้เขา พอกดเข้ามาก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอหน้านี้แล้วก็ส่งไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนรอประมาณ 3-5 นาทีเขาก็จะโอนตังมาให้เรา โอเค หลังจากนั้นเขาก็โอนมาในจำนวน 1,500 บาท คือเราขายไป 15M 1M เท่ากับ 100 บาท 15M ก็ 1,500 บาท
Okay.
เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะมีตังค์ใช้แบบฟรีๆ สามารถหารายได้เสริมช่วงโควิด ซึ่งปีนี้เนี่ยเกมได้อัปเดตมาใหม่แบบดีมากครับผม ผู้เล่นที่มี VIP 0 หรือเพิ่งดาวน์โหลดเกมมาเล่นใหม่ก็สามารถขายชิปแล้วก็สามารถแลกบัตร True Money ตรงหน้าแลกรางวัลได้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผู้เล่นที่มี VIP 0 จะไม่สามารถขายชิปแล้วก็ไม่สามารถแลกบัตร True Money ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับผม ผู้เล่นที่มี VIP 0 ก็สามารถขายชิปแล้วก็สามารถแลกบัตร True ได้ตามทั่วไปเลย โอเค และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากหารายได้เสริมแล้วก็อยากเล่นแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ พอโหลดเสร็จเนี่ยก็ไปที่มุมบนด้านขวามือแล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นหน้าโค้ดโปรโมทให้ทุกคนกรอกโค้ดตามนี้เลยครับ PMC 9433690 แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายจะได้รับ 100,000 ชิปฟรีๆไปเลยจากผม หรือเท่ากับ 10 บาท พอทุกคนกรอกโค้ด PMC เสร็จมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าระบบโปรโมชั่นขึ้นมา หน้าระบบโปรโมชั่นนี้มีไว้เพื่อปั๊มชิปหรือว่าปั๊มบัตรตัว R ได้ บัตรตัว R เนี่ยสำหรับ ID ผมนะ วันหนึ่งเนี่ยได้ถึง 10,000 ถึง 20,000 กว่าใบเลย บางวันก็อาจจะถึง 30,000 ใบเลยก็มีนะครับ ส่วนชิปก็จะได้ถึง 1 ล้านถึง 2 ล้านชิป บางวันก็อาจจะ 3 ล้านชิปเลยก็ได้นะครับ หน้านี้ถ้าทุกคนเล่นเกม Royal casino ผมแนะนำเลยให้ทำทุกคนนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถได้ชิปจากตรงนี้ทุกวันเลย แล้วก็เป็นบัตรตัว R ด้วย คือบัตรตัว R เนี่ยเราจะต้องหาจากหน้านี้เท่านั้นนะครับ ถ้าพอเราได้จากหน้านี้เราก็จะสามารถเอาไปแลกเป็นชิป แล้วก็เอาไปขายได้เลย ส่วนวิธีขายชิปผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็เป็นสมาชิกของแอป Royal casino ที่เล่นมาปีกว่าๆแล้วนะฮะ รายได้จากแอปนี้เดือนเดือนหนึ่งก็ได้อยู่ที่10,000ถึง20,000 บาทเลย ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมเดือน10,000ถึง20,000เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเยอะมากนะครับ และแอปในเกมก็เล่นง่ายเล่นสนุกดีไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันมีเกมหลายอย่างให้เลือกเล่นนะ และแอปในเกมนี้ถึงมันจะมีเกมพวกเกมยิงปลา4คน2คนหรือว่าไฮโลอะไรนี้แต่มันไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ โอเค และถ้าคนดูทุกคนสนใจอยากหารายได้เสริมจากแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็จะทิ้งโค้ด PMC ไว้ให้ด้วย คือถ้าทุกคนไม่กรอกโค้ด PMC เนี่ยจะไม่มีหน้าระบบโปรโมชั่นเพื่อปั๊มชิปหรือว่าปั๊มบัตรตัว R มานะครับ ไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับผม